พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมยังไม่ได้กดติดตามให้กันยังไม่ได้กดไลค์ให้กันนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาอัปเดต skin ใหม่นะครับผมนะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาเร็วนี้นะครับผมนะเป็น skin สีเขียวนะทุกคนเออแล้วก็มาพูดถึง Valor Pass นะครับผมนะฉบับสมบูรณ์นั่นเองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะก็คือจะเป็น skin คู่กับฮีโร่นั่นเองนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยครับผมไปกันเลยวันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับผมนะวันนี้น้องก็ไม่ได้มาแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีคนดูกันหรือเปล่านะครับผมนะไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือเปล่าเนาะก็ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันนะครับว่าเบื่อกันหรือเปล่านะครับไม่แจกโค้ดดูกันไหมนะครับผมนะเป็นกำลังให้ใจให้ผมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมนะก็คือตอนนี้นะครับขอพูดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือแบบมีคนถามกันเยอะมากว่าพี่ตำนานทายาทมังกรมันได้หรือยังนะครับผมนะก็คือมันยังไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนหนึ่งเลยนะกันนะครับผมนะรีบเก็บให้ครบสองร้อยนะครับผมนะผมมีความรู้สึกว่า จี เอ็ม นะครับผมนะอาจจะให้รับได้แค่วันเดียวนะครับผมนะก็คือวันที่หนึ่งนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าที่จริงนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่า จี เอ็ม จะแก้นะครับผมนะก็ที่จริงอ่ะไอกิจกรรมเนี่ยมันบั๊กมาเป็นอาทิตย์แล้วนะแล้วก็ที่ในคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็แบบที่ผมไปลองไล่ดูเนาะเขาก็บอกว่าไม่มานานแล้วนะทุกคนเออถ้าเกิดสมมติหลังที่ผมทำคลิปก็ประมาณ สามสี่ วันแล้วอ่ะถ้าเกิดสมมติว่า จี เอ็ม เขาจะแก้จริงๆนะครับผมนะผมมองว่าวันเดียวก็น่าจะแก้เสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือแบบยังไม่ได้เลยนะทุกคนเออผมมองว่าให้รีบเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะก็คือเผื่อเผื่อไว้นะเผื่อไว้ว่าไอ้กิจกรรมเนี่ยมันจะรับได้วันสุดท้ายก็คือวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมนะเผื่อไว้นะทุกคนเออไม่เสียหายนะครับผมเพราะว่าผมมองว่ายังไงแจกอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าไม่แจกเนี่ยบอกเลยว่าโดนแน่นอนนะครับผม จี เอ็ม นะ <laughs> โอเคต่อไปนะครับผมนะก็คือเป็นแพ็คฮีโร่แล้วก็ skin นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ในรายการก็ชอบสุ่มกันนะทุกคนเย้ <laughs> ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงรายการนี้หรือเปล่านะครับเป็นรายการที่ผมจะทำให้ผมนะครับหลุดพ้นจากคำว่าเกลือให้ได้นะครับผมนะผมจะกลับมาเป็นราชาก็ชอบสุ่มให้ได้นะทุกคนวันนี้นะครับผมนะผมก็ จะมาสุ่มแพ็คตรงนี้นะทุกคนมันจะเป็นกล่องแจ็คพอตฮีโร่และ skin สุดป๊อปนั่นเองนะครับผมนะราคาเนาะสิบเก้าคูปองนะทุกคนแต่ว่าในกล่องนี้นะครับผมนะมันจะมีเป็นแพ็คคู่ทุกคนก็คือมีแพ็คฟลอเรนติโนนะครับผมนะมีแพ็ค อาร์ โอ อี นะครับแพ็คไอรีแล้วก็แพ็คของ Hayate นั่นเองนะครับผมนะที่ผมอยากได้มากที่สุดเนาะก็คือแพ็คของ Hayate นะผมไม่ได้อยากได้ฮีโร่นะทุกคนเพราะฮีโร่ตามเนี่ยผมน่าจะมีเกือบครบแล้วนะครับขาดแค่ อาร์ อี ตัวเดียวนะครับแต่ว่า skin อ่ะผมก็ขาดหลายตัวเลยทุกคนขาดถึงสาม skin เลยทุกคนก็คือ skin Hayate ไอริแล้วก็ skin ของ อาร์ โอ อี นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาลองสุ่มกล่องนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมนะเพื่อให้ท่านผู้ชมที่กำลังคิดจะสุ่มนะครับผมนะได้รู้นะครับว่า <laughs> เกลือหรือไม่เกลือนะครับผมนะวันนี้ผมมีคูปองอยู่แค่สองร้อยเจ็ดสิบสองคูปองนะผมก็จะสุ่มทั้งหมดเลยนะทุกกันนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ได้ทั้งหมดสิบสี่กล่องนะทุกคนเออก็ซื้อเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะสุ่มในงบประหยัดถ้าเกิดมันจะได้ผมว่าเดี๋ยวมันก็ได้นะครับขออนุญาตเปิดทีละนิดทีละหน่อยเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับหากคนที่ไม่ชอบนั่นเองไปครับผมสามกล่องแรกฮะปับ เพชรล้วนๆนะครับผมเพชรนะครับเพชรนะครับไปครับผมอีกหนึ่งกล่องเมื่อกี้เหมือนมีแวบๆจะเป็นชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับเว้ยลืมพูดเพลทการ drop เลยโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้น rate การ drop ก่อนแล้วกันนะครับก็ในกล่องนี้นะครับผมนะมันก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคนมีแพ็คฮีโร่และ skin นะครับชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin แล้วก็เพชรนั่นเองนะครับแพ็คฮีโร่ skin เนี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะซึ่งมีโอกาสไหมผมบอกว่ามีแน่นอนนะครับชิ้นส่วนฮีโร่หรือว่า skin นะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพชรอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมโอเคมารู้กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อแล้วกันนะครับสามกล่องแรกเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนจะมีชิ้นส่วน skin นะครับผมนะปับโอ้โหมาครบเลยทุกคนมาครบหมดเลยนะเนี่ยฮีโร่ skin นะครับแล้วก็เพชรนะครับขาดอย่างเดียวนะครับขาดแพ็คแบบฮีโร่พร้อม skin อะ <laughs> ทำไมเจมเขาไม่ใส่มาวะ <laughs> โอเคไปอีกหนึ่งกล่องแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแล้วก็เปิดสุดท้ายหกกล่องทีเดียวไปครับผมหนึ่งกล่องปับโอ้โหเพชรว่ะโอเคหกกล่องสุดท้ายนะครับผม ไป โอ้โหไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรขึ้นเลยจะเป็นเพชรอีกหรือเปล่าวะ <laughs> ไปครับผมโอ้ย โอ้ยรายการก็ชอบสุ่ม อี พี นี้ก็เกลืออีกแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมแฮชแท็ก save ก็ชอบสุ่มกันด้วยนะครับผมนะผมก็จะทำให้ผมกลับมาให้ได้นะทุกคนคือแบบเราไม่ได้มากเลยอะ <laughs> ผมไม่ได้มากเลยนั่นเองนะครับผมเศร้าอ่ะทุกคนโอเคยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคนะครับผมนะต่อไปเนาะเดี๋ยวเราไปพูดถึง Warrior Pass ฉบับสมบูรณ์เนี่ยครับผมแล้วก็มี spoil skin ใหม่ด้วยนี่ครับผมนะเป็น skin สีเขียวใช้ผีเสื้อด้วยนี่ครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ อาร์ วี Thailand เลยนั่นเองนะครับผมนะเขาก็ได้โพสต์ต่างๆมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือ Warrior Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า ฉบับสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะสามารถซื้อล่วงหน้าได้ด้วยนั่นเองนะครับใครที่ไม่เคยซื้อมาก่อนอ่ะเหมือนเขาจะลดราคาด้วยนะเออก็เดี๋ยวเรามาดูไล่เลยแล้วกันนะครับผมนะก็ เลเวลหนึ่งนะครับผมนะจะเป็น skin นะครับผมนะของกาลีนั่นเองนะครับผมนะ skin นี้เป็น skin ระดับ limited นะครับแต่ว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับเปลี่ยนแค่ชุดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเลเวลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมนะต่อมานะครับผมนะก็จะมาเลเวลที่สิบนะครับผมนะก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะทุกคนสิบห้าก็เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนั่นเองนะครับเลเวลที่ยี่สิบเนาะก็จะเป็น skin นะครับ skin ของวีล่านั่นเองนะครับผมนะ skin นี้ก็จะมีทั้งเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ skin เลยนั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าผมไปดูโมเดลมาแล้วค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็เลเวลที่ยี่สิบห้านะครับผมนะก็คือส่วนประกอบ skin เนาะอันนี้น่าจะเป็นเออเปลี่ยนชุดได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับส่วนประกอบ skin ตรงนี้นะครับต่อไปเลเวลสามสิบนะครับเป็นเลือก skin ถาวรนั่นเองนะครับจะมีสี่ skin นะครับเป็น skin ระดับ heroic ทั้งหมดนะทุกคนก็จะมีเซนิเทียนะครับแอตตานะครับคีล่าแล้วก็เวเลนั่นเองนะครับต่อไปเลเวลที่สี่สิบนะครับผมนั้นก็จะเป็นฮีโร่ถาวรเลือกรับได้นั่นเองนะครับมีมาลอดวอลคาร์ดนะครับซิปนะครับแล้วก็เอลสูนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเลเวลที่ห้าสิบนะครับผมนะก็จะเป็น skin นะครับน่าจะเป็น skin ระดับ legend นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีวอลคาร์ดนะครับเอมิลี่แล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะก็คืออาร์ดูอินนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปเลเวลที่ห้าสิบห้านะครับผมนะก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์ warp นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเลเวลที่หกสิบนะครับผมนะก็คือเป็น skin มาลอดเลยนั่นเองนะครับผมนะ skin นี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีทั้งเอฟเฟกต์ skin เอฟเฟกต์เสียงนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนสำหรับมาลอดตรงนี้นะครับแล้วก็หกสิบห้ากับเจ็ดสิบนะครับจะเป็นพวกอีโมจิถาวรนะครับแปดสิบนะครับเป็นท่าเต้นพิเศษนะทุกคนเป็นท่าเต้นของมาลอดนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเก้าสิบนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือของรางวัลทั้งหมดนะครับผมนะของ Revolver Pass ซีซั่นที่ยี่สิบเก้านะครับผมนะใครที่จัดแล้วยังไงคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปอัปเดตล่าสุดนะครับผมนะก็คือเพิ่งโพสต์มาเพื่อสามสิบสามนาทีเองทุกคนก็คือที่แห่งนี้นะครับมีความหลอนนั่นเองนะครับผมรวมเรื่องผีนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะเป็นแบบไทม์ไลน์ต่างๆทุกคนก็จะมีผีขี้ขโมยผีล่องหนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีผีตาโขนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสังเกตรูปสุดท้ายนะครับมีผีขาสั้นแล้วไหมแล้วก็มีผีเสื้อนั่นเองนะครับผมนะไอ้รูปตรงนี้แหละก็คือ spoil skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ skin ตัวนี้ก็คือ skin ของเอเลนดอร์นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะทางเซิร์ฟอินโดนีเซียเขาได้โพสต์ตัวอย่าง skin มาแล้วนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองดูโมเดล skin กันนิดนึงนะครับผมไปกันเลยตอนนี้นะครับก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียแล้วนะครับผมนะเขาก็เพิ่งโพสต์มาล่าสุดเลยนะครับผมนี่ก็คือเป็น skin ของเอเลนดอร์นั่นเองนะครับผมนะก็ skin เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าจะเปิดขายด้วยนะครับผมนะก็คือแบบเป็นลดราคาเหมือน skin ของนาตาย่าประมาณนี้เลยอ่ะผมบอกว่าโคตรเท่เลยทุกคนอารมณ์แบบ เอาจริงมันก็เหมือนกับอารมณ์แบบ cybercore เล็กๆน้อยๆนะทุกคนเออเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสวยนะครับมีเอฟเฟกต์ skin เอฟเฟกต์เสียงนั่นเองนะครับผมนะรูปแบบก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่า skin ตัวนี้ โคตรเท่ทุกคนต้องรีบจัดแล้วนะครับใครอยากให้ผมมารีวิวแบบว่าพวกเอฟเฟกต์เลยเนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำให้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็มาสุ่มกล่องให้ดูนั่นเองนะครับผมนะก็เกลือไปนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มารีวิว Valor Pass ฉบับสมบูรณ์นะครับแล้วก็ spoil skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนะใครที่ดูคลิปกันจบก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เหมือนเดิมนั่นเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ